เอาอย่าง
ตัวคุณมาดีไหมผม
อันนั้นน่ะ
เออตัดอีก
เออก็ต้องตัด
เออ
สวัสดีค่ะ ห่างหายไปหลายมื้อเลยค่ะพอดีช่างสุขไข้ ไข้หลายมื้อ ว่าจะเซา มาปฏิบัติงานล่ะ
ดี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 
เตรียมตัวไลฟ์สดเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ดนะฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างสุขสายจวด ฝาก อ่า ซื้อบัตร เข้าชมไลฟ์สดกลุ่มปิดไลฟ์พิเศษนะคะ วันที่เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เกือบ ตอนนี้กำลังขึ้นคานสลิงเตรียมความพร้อมนะคะ จอ ปิดจอ ปิดจอค่ะ กำลังทำคานไฟอยู่ช่างนิวนะคะ ช่างสุขไปไสไปซ่อมรอกบ่
อันนี้ก็ออกจากน้อย
บรรยากาศ
ได้เลย
เอาอัน
คือเอาหางนี้ไหม
เอาอันไหน
อันโครงล่างก่อน
ฮะ
อันนี้แม่บอกโครงล่างนี้มาก่อน
ไม่ เอามันได้ครบเลยเหรอ
เอาแม่
โอ้โหว่าแล้ว
เอาหัวล่าง
ช่างหัดกำลัง ลุงหัดเฮ็ดหยังน่ะ
แจ้งขาดมันเฮ็ดไงเขา
อ๋อ แต่งฉากให้มันเฮ็ดง่ายกว่าเก่า
เออนี่ก็ยึดตัวนี้ก็ดีกว่า
แต่ละแผนกกำลังเตรียมความพร้อมนะคะ เพื่องานไลฟ์สดวันที่ สิบสาม วันนี้เราก็จะเริ่มซ้อม ซ้อมใหญ่ สองวันนะคะ ศุกร์ พฤหัส ศุกร์ มื้อนี้ก็สิซ้อมที่เวทีค่ะ แต่ตอนนี้กำลัง จัดแต่งเวทีอยู่
เยอะตัว
ระบบแสงสีเสียง กำลังดำเนินการ ฉาก ช่างหัดสายจวดกำลัง ให้มันเฮ็ดง่ายกว่าเก่า
เอาทีมงานสามตัว
เออ ได้ได้ได้พี่
ขึ้นบันไดเลยขึ้นบันไดเลย
ดี พี่ก่อนนะยังนั่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่มันแล้ว
ฟังนั่นเท่านั้น
เออเฮ็ดนี่มันแล้วยังไป
โอ้ยมีแล้วพี่ มาพี่ละมาพี่
พี่พี่อยู่นั่นนี่เลย เฮ็ดให้มันแล้วก่อนยังไป เอามาพี่เลยมาพี่พี่พี่
มาเดินกัน
เฮ็ดให้มันแล้วก่อนยัง
ช่างนิวทำอะไรช่างนิว นี่กำลังต่อต่อคานสลิง ใส่สลิงพร้อมเลยค่ะ ต่างฝ่ายต่างแผนกต่างเตรียมความพร้อมนะคะ ไลฟ์สดวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กลุ่มปิดนะคะ พี่น้อง หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ ซื้อบัตรได้เด้อพี่น้อง ชมพอได้คิดฮอดคิดถึงซ้ำออกงาน อืม นักดนตรีก็ว่าล่ะค่ะ นักดนตรีเพิ่นก็เครื่องดนตรี บ่ได้ไลฟ์สดหลายมื้อพอดีช่างสุกก็ อ่า บ่สำบาย กลับมาจากงานก็ไข้เลย เป็นไข้นะคะ หัวแต่ไคแหน่เมื่อวานนี้พาไปให้ อั่น โรงบาล บ่เคยไขจักเที่ยช่างสุข
ตัดหมดเนี่ย ค่อยง่าย ค่อยช้า
เบ็ดเบ็ดคุณคนเบ็ด
ตัวนี้ให้ผมว่าล่ะนี่กัน
เอาเบิ่งลุงหันเฮ็ดงาน
ตัวนี้เนี่ย
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
ตัวพุ่น
ตัวนี้ตัวนี้ไอ้ตัวนั้นไม่ได้แต่งตัวนี้ตัวนี้แต่งแล้ว
ตัวนี้แจ้งแล้วนี่
กำละกำเบ็ดเบ็ด
บอกเลขตินั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงใหม่แล้วมันหักนะงูหัด มันหักเนาะ อืมอันนี้ก็หัก ซ่อมแซม พี่น้อง ฝากอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างสุขสายจวดนะคะพี่น้องแล้วก็ฝากพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะหนึ่งร้อยคะแนนค่ะพี่น้องเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะพี่น้องอ๋อ มาเบิ่งพอได้ม่วนพอได้หายคิดถึงกันเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ขอบคุณอ่า พี่น้อง เอฟ ซี นะคะหลายๆคนนะคะ ที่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 คิดถึงกันอ่าถ่ายพอให้เบิ่งได้หายคิดถึงนะคะ
ตัวได้ก่อน
โอ้นี่